เดี๋ยวนี้มีแฟนแล้วว่าหรือว่าโสด บ่ได้ก้มหัวมันก้มหัวลงข้างแน่ อะไรไปต้องย่างไวๆเพราะตีนมันสีโปก มันฮ้อนแฮง อ่า อ่าสบายดี เดี๋ยวมื้อนี้ซุกอ่าจะให้สาวดาวเนาะอ่าสาวซุกนัดกับสาวดาวสาวดาวอ่าจะให้สาวดาวไปอัน <clears throat> พาไปชมวัดป่าผานางฮ้องเนาะหลายคนก็อ่าน่าจะไปตลอดอยู่เนาะเดี๋ยวมื้อนี้ ไปเบิ่งสาวดาวพาไปชมวัดป่าผานางฮ้องเนาะกันเลย
อายกล้องครูบาก็อายกล้อง
แต่ง แต่ตอนนี้เราก็มาฮอดวัดป่าแล้วเนาะกับกำลังให้อัน สาวดาวมาถวายน้ำให้กับครูบา ตึ๊บ คุ้นๆเนาะสาวดาวนี่
คุ้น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 
เมื่อกี้ย่างมามันตากแดดเลยเข้ามาก็เลย อ่าแบบมันมืดๆแหน่จักหน่อย ก็เลยบ่ค่อยจื่อปานใด
เออมืด
<laughs> แต่เราก็เคยมาอยู่
เออ
ตอนนี้เริ่มจื้อแล้ว
เออ กราบแล้วว่าดาวกราบแล้วว่ามาฮอด
อ่าพร้อมแล้วบ่
งางงาง
วัดกราบกันได้
มาพร้อมเลยดิ
พร้อมแล้ว พร้อมแล้วกราบสามเทื่อ
กราบสามเทื่อแล้ว สาวดาวมา มื้อนี้เป็นจั่งใดฝันบ่ดีว่าจั่งมาอยากมาถวายน้ำบ่แม่นบ่ <laughs> ยอก
บอตั้งตั้งอยากมาเพราะว่ามีใจศรัทธานำวัดตัวนี้นะ
เออ
นี่
เดี๋ยว
อ๋อปกติก็มาตลอดได
<laughs> เด้อ
แม่น
เดี๋ยวตอนนี้เราถวายน้ำกันเนาะจักหน่อยจะให้สาวดาวพาเลาะวัดป่าผานางฮ้องเนาะ
เอ
เออตอนนี้ตอนนี้เราก็หาการ อ่าถวายน้ำเนาะถวายถวายน้ำแล้ว เดี๋ยวอ่าต่อไปก็ให้สาวดาวไปพาไปเลาะเลาะวัดป่าผานางฮ้อง ไป จ๊ะเอ๋ แล้วละว่าสาวดาว
แล้วแล้วไป
ไปพาพาไปส้มเนี่ย
ไป
น่าพาไปเดี๋ยวจุดที่หนึ่งไปส้มบ่อนนั้นก็ได้บ่อนนั้น อัน อ่าย่าพ่อสาย
อ๋อ
มาหลายเทื่อแล้วว่าดาว
มาหลายเทื่อแล้ว
แม่นนะ
แม่นมาเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มีแฟนแล้วว่าหรือว่าโสด
<laughs> ยังโสด
<laughs>
อ๋อฮ้อนจังเนาะ
เออครับผม ได้ไปได้ไปกราบมา อ่าย่าพ่อสายแป๊บหนึ่งเนาะก่อน
อืม
จะได้พาพาขึ้นไปเลาะอยู่หอเทิงหน่อยได้จังได ปกติได้ขึ้นมาทางนี้บ่ใส่บาตรใส่หยัง
อืมมีแต่ใส่อยู่ลุ่ม
เริ่มเนาะ
อืม
ก็เป็นอารามใหญ่ นี่เป็นกุฏของอา ของอา พระอาจารย์เนาะ อันนี้จะเป็นกุฏของครูบาครูบาดู ได้ดาว ได้ดาวไปกราบยาหอสายแป๊บหนึ่ง
ขึ้นทางนี้เลยเนาะ
พี่นาดาวพี่นาดาว พี่เดี๋ยวไปขึ้นตอนนั้นก่อน <laughs> ตอนนั้นบริขึ้นโดนแล้วนะ <laughs> ตั้งแต่
ตรงนี้ก็งามเลย
ตั้งแต่สอง พันเท่าไหร่สิบสี่สองพันสิบไปขึ้นไปเบิ่งก็ได้เนาะขึ้นไปเลย
ต้นอันนี้เป็น
ขึ้นไปเลย
ไม่อย่างอันนี้ไป
เอ่อสองพันสิบห้าว่ะ คือว่าอัน ซิมซิมตัวนี้เนาะตั้งแต่อัน ซุกมาบวชตอนนั้นแหละเพื่อนมาสลองซิมนี่คือว่ามันปีเท่าไหร่วะ
เคยมาบวชว่ะ
สองพันสิบห้าบ่ แม่นตอนนั้นย่าพ่อมาย่าพ่อเพิ่นก็ เนาะ ตอนนั้นย่าพ่อสายเพิ่นก็นั่นเด้ตอนนั้น
โอ้โห
สุกมาบวชเพิ่นจะเป็นอ่า พอดีทึกที่ว่าเพิ่นอันสลองสลองซิมตัวนี้เนาะ ตัวนี้เลย สุกก็บ่ได้มาด้นแหละส่วนหลายมา มาแต่ละเทื่อกะ กะมีแต่อยู่ลุ่ม <laughs> ไปมื้อนี้โอกาสดีที่ว่าขึ้นได้ขึ้นมา มาชมเนาะไปเดี๋ยวไปชมนำ สุกเลย โอ้ยใหญ่แมงมุมโอ้ มาเด้อ สุกก็บ่ได้มาโดนดนแหละโอ้หอพระโดย เป็นหอพระจังซี่เลย เมื่อหลายปีก่อนประมาณปีสองพันสิบห้าว่ะประมาณปีสองพันสิบห้าเนาะ สิบสี่ สิบห้านี่แหละ สุกมาเป็น สามเณรอยู่พี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์ปลาย อ่า แล้วสุกก็ได้มา มา เออ ตอนนั้น กับบ่ทันพัฒนาป่านนี้เนาะอันที่ว่าตอนสุกมาตอนนั้น ก็พอดีเพิ่นสลองสิมตัวนี้เลย <sighs> ตัวนี้จะเป็นวิวอยู่เทิงเนาะอยู่เทิงที่ว่าสิมตัวเก่า เป็นจังไดดาวคักบ่
อ๋องาม
ตัวนี้จะเป็นหอพระเนาะที่เป็นหอพระอีกบ่อนหนึ่ง บ่ได้ก้มหัวมันก้มหัวลงข้างแน่ ก้มลองเฮ็ดได้เด้อ
เอา เอาได้หนึ่งสองสาม
เออหัวพุ่นน่ะหัวลงไปติดพื้นพุ่นน่ะดาว
ไม่ล่ะ
เออ
เอ็นได้ไหมไม่มีพื้น
ลองเบิ่ง
หนึ่งสองสาม นี่ว่ะ
ตัวนี้ก็เป็นหอพระอีกอ่าบ่อนหนึ่งเนาะ ที่ว่า อยู่สูงกว่าหมู่เลยที่ว่าอยู่ในวัดป่าผานางร้องเนาะที่ว่า อ่า เป็นสิมว่ะเพิ่นเอิ้นสิมว่ะ ที่เป็นหอพระหอพระที่ว่าสูงกว่าหมู่เลยที่ว่าดนและสุกบ่ได้มาเนาะ ดาวว่าดีเดี๋ยว พาไปเลาะทางเทิงแหน่ ฮ้อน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  จะตาย
มีอะไร สมควร
อืม อ่ะ บ่อนนี้ก็เป็นอ่าไฮไลท์ไฮไลท์อีกบ่อนหนึ่ง ของวัดป่าเนาะบ่อนนี้ก็เป็นสูงเนาะ เมื่อกี้ว่าสูงแล้ว <laughs> อันนี้แฮ่งสูงอยู่ <laughs> แฮ่งสูงกว่าหมู่เลยนะครับเดี๋ยวเหลียวลงไปเบิ่งอ่าวิวทางลุ่มเนาะ สูงขนาดเลย
เคยเข้าถ้ำกันบ่
เคยเขาตั้งแต่น้อย
อ๋อ
เอาแว่นตาไผ
อย่าเลยอย่าเลย ยังงานอยู่ให้สงสัยลืมมาให้พูดแล้วลืม
เออสงสัยน่าจะมีคนลืมแว่นตาอยู่เนี่ย <laughs> ไปไปต่อปะ
ไปลง
ไปหอชมวิวเนาะจุดจุดสุดท้ายโอ้ฮ้อนขนาดเลย เหงื่อลาดเหงื่อไหล <laughs> โอ้ตีนนี่เมื่อกี้ปลดเกิบกันมาฮ้อนขนาดเลยไปต้องย่างไวๆ เพราะตีนมันสี โปก มันฮ้อนแฮง อ่า ฮ้อนขนาดเลย
ไปบอกโคตรเกิม
เอ้ยฮ้อน
เย็น
ฮ้อนเนาะแดดฮ้อนเปรี้ยงๆเลย พาไปเลาะนี่ด้วยสาราไปเลาะบ่อน บ่อนพระ พระฮู้บ่ชื่อพระหยัง เพิ่นตั้งชื่อพระหยัง พระทันใจ
บ่ฮู้ อัน
<laughs> บ่ฮู้
บ่ฮู้เลย
บ่ฮู้
แต่ว่าได้อันร่วมโมทนานำใดแต่บ่ฮู้พระหยัง
บ่ฮู้ชื่อว่าเพิ่นตั้งชื่อแนวใด
เออ
อ่าตัวนี้ตัวนี้จะเป็นไม้ไม้ ไม้ที่ว่าเพิ่นเอาเกียบมามาเฮ็ดอ่าหอชมวิวตัวนี้เนาะ เกียบเทเกียบเท หากระเทคานแล้ว ตอนนี้เป็นหอชมวิวติดกับหอตัวเก่านี่เลยเนาะ
มาตานั่ง
ฮ้อนเนาะ เลย อ้าวสายไฟใกล้ๆเนาะสายไฟ เย็นบ่อยู่นี่นี่
เย็น เดี๋ยวผมจะปลิวมาแล้วอ้า
เออ บ่อนนี้จะเป็นอ่าจุดชมวิวอ่ะจุดชมวิวของผานางรองเนาะ
แมน
หลายๆคนมากะมาถ่ายรูปอยู่บ่อนนี้ที่ว่า ทั้งบ่อนนั้นและบ่อนนี้ติดกันเลย <laughs> เอาครูบาเฮ็ดเองเหรอวะครูบา <laughs> ครูบาโดเนาะครูบาโดเฮ็ดเองเลยเนาะ <laughs> ไปเดี๋ยวเรากลับไป ไปทางนั้นบอกไปทางรูปทางนั้นบอก เดี๋ยวเลย วันนี้ก็เป็นไฮไลท์ที่ว่าเป็นจุดสำคัญเนาะของอ่าพระพุทธรูปที่ว่าหากาเพิ่นหากาสร้างแล้วหากาเฮ็ดแล้ว ไปพอดีจบ เดี๋ยวดาวมาปิดรายการให้แน่นี่ รู้สึกแนวใด
อ๋อแบบ
ลองลองมายืนอยู่นี่ลองเบิ่ง <laughs> เพราะมันเห็นว่าย่านหน้าดำ <laughs> ผู้สายย่านหน้าดำ
ย่านหน้าดำ
รู้สึกแนวใด
อ๋อรู้สึกแบบว่า แบบว่ามาแล้วแบบว่ารู้สึกแบบสบายใจหั้นนะ
เออ
สองตัวที่สองก็แบบว่าเออวิวนี่งาม
เออ
แบบเหลียวไปก็แบบเห็นแต่ธรรมชาติเห็นทุ่งนา
อ่าบ๊ายบายอยากให้ทุกคนมาเนาะถ้าว่ามี
บายอยากให้ทุกคนมาเด้อบ๊ายบาย